สวัสดีพี่น้องวันนี้แม่น้องดาจะพาไปตามแม่เพลิน แม่เพลินงวดที่แล้วได้6ได้36ตรงๆงวดนี้ฝันอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาจะพาไปตามเด้อจ้าว่าเพิ่นได้ตัวใด ไปรับชมรับฟังได้เลยจ้า แต่ก่อนไปกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องณดาได้เด้อจ้า แม่น้องณดาพาเพลิน
คือได้ยินข่าวว่าแม่ถูกอยู่บ่ข้างล่าง อันถูกอยู่บ่เลขหนูบ่ได้มางวดว่าหั้นฝนตกคักทางก็ขาด <laughs>
ก็ถูกอยู่ก็บ่ถูกหลายก็พอดีก็นนทยาก็บ่มาก็เลยอักเอาอยู่ดอก
บ่ค่ะ นั่น
อืม
อักได้จากบาทและอักนะ
อักเอาอยู่ก็บ่ซื้อหลายดอกเพราะว่ามันบ่เข้าหลายงวดแล้วก็เลย
บ่เข้าหลายงวดทุนก็หมดแม่นบ่แม่
อั่น แม่นก็เลยอยากผ่อนลง
อื ม พ่อโจ้เป็นไดฝันบ่งวดว่าหั้น
พ่อโจ้ก็บ่ฝันมิดจี่หรี่ฝันก็บ่เข้า
หายไปไสพระเอกหนู
ปล่อยพระเอกไข้
<laughs> พระเอกไข่พี่น้อง
พระเอกไข้
เอ้อสังกาไข่แท้
พระเอกไข้
เหลือแต่นางเอกผู้เดียวบัด
อืม ขับรถไปฉีดยาอีก
แม
คน่ไข้ขับรถไปฉีดยาเองบ่มีผู้ขับเป็นเนาะ
ไปไสแม่เชียงยืน
ไปหาหมอแล้วเนาะ
บ่หาหมอเชียงยืนหาบ่
บ่เลาไปฉีดอยู่ อั่น บ้านโนนสูง
อืม
ก่อนนี่
แม่
มื้อเช้านี่ก็
ใครด้วยเราไปได้อยู่
เช้าก็เลยว่า
ลูกบ่อยู่จักคน
สิขับรถไปให้ลงไปซื้อเอาเด้อของพู้นน่ะตลาดมื้อเช้าตี
จ้ะ
3
แม่เลาไข้แม่ก็พาเลาขายของคือเก่า
เอ้าหน้าที่เลาเนาะ
อืมบ่หยุดเลย
บ่
เอาแม่ขับรถบ่เป็นบ่จ้ะ
บ่ล่ะเนาะมอไซค์บ่ซั้นตายเดะมื้อนี้
โอ้ย
ปล่อยมันถิ้มไปหมด
อย่าบอกเด้อว่ามอไซค์ก็ขับบ่เป็น
ตากแดด บ่รถไฟฟ้าก็บ่เป็นบ่เป็นหยังจักแนว
แม่
อุ๊
รถไฟฟ้าก็สองคัน
ยเป็นตาขายกับข้าวตัวนี้ขับรถบ่เป็นจักครั้งจักรยานก็ขับไม่เป็น
แม่น จักรยานแต่กี้ก็ขับอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เซาขี่แล้ว ขับรถไฟฟ้าเที่ยหนึ่งไปฮอดสี่แยกกลับคืนมาจูงคืนมาเนาะบ่กล้าเลี้ยวเนาะเอาขึ้นมาบ่ไหวจักเที่ยเลย
อ๋อ มี
ย้านแหมอันนี้ยังย้าน
คันย้านนี่ซาเล้งอย่าบายเด้อซาเล้งพังข้าง
เอ้ยบ่ไหว
ซาเล้ง
ทางเลย
หยังจักแนว
อันตราย
บ่ไหวค่ะไปทางใดใช้แต่หลานให้เขาขับพาไป
อันตราย อืม
ซาเล้งบ่คือมอไซค์ธรรมดาเด้
อืมงวดนี้ก็ฝันอยู่ดอกฝันอยู่
งวดนี้ฝันแม่นบ่แม่
อั่นก็ซื้อลองเบิ่งแต่ว่าอย่าซื้อหลายฝันเห็นอั่นบ้านอีนางอยู่ต้นนั้นล่ะฝันว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่ หลังงามงามเพิ่นเฮ็ดแอ้มขึ้น บัดทีนี้บ้านเลขที่เพิ่นนั่น04
มันมีเลขแค่สองตัวบ่บ้านหลังนั้น04บ้านอันนี้หมู่หยังน่ะ
แม่น แม่น หมู่7
อืมเจ็บ
ฝันงวดก่อนนั่นฝันว่าไปโคราช
04 จ้า
ฝันว่าเห็นปู่กับย่านั่นอยู่เรือนหลังนั้นเพิ่นเลยปลูกอินทผลัมขึ้นหน่วยเหลืองเอ้อเฮ้ออยู่
จ้า อื
บัดนี้เหลียวเห็นหมดพี่น้องพ่อใหญ่โจ้น่ะบ้านเลขที่เพิ่นเลย 36ก็เลยซื้อไว้
ม อื มได้ซื้อไว้ได้ถูกจ้อย
ก็เลยถือจ้อย
ก็เลยถูกจ้อย
จ้ะ
นนทิยาจังบ่มาสัมภาษณ์บัดนี้
บ่มานนทิยาก็บ่มา
บ่มาจักคน
เลขบ่ซื้อง่ายเลยเลขบ่อ่านพร้อมเลยนะ
เนาะ
แม่น
เลขบ่อ่าน
ได้เต็มแหมตัวอื่น
จ้ะ
อั่น
แม่นเลข 3663เนี่ย
ตัวอื่นเขาพากันอั้นหมดตัวนี้เขาปล่อยไว้แหม3663
แม่นจ้ะ
หั้งบ่ซื้อหลายแม่นบ่แม่
บ่เพราะว่ามันบ่ถูกโดนแล้วก็เลยห่างไว้
บ่มีทุน
ก็เลยว่าอยากเซาซื้อพู้นล่ะเพราะว่ามันบ่ถูกบัดนี้ก็เลยมาฝัน ฝันว่าเพิ่นมาเฮ็ดเรือนพ่อใหญ่โจ้ก็ไปเดะไปเฮ็ดเรือนช่วยเขาเจ้าเขาเจ้าแอ้มทางหน้าแล้วแล้วอ้อมไปแอ้มทางหลังก็เลยไปหาเพิ่น ก็เลยว่าป๊าดเฮ็ดเรือนงามแท้เนาะยายจวบซั้นดอกบ้านเลขที่เพิ่น04บ่แม่น40เด้อ
04
04
เออนั่นแหละมันสิออก 40กลับไปเลยนั่นล่ะ4004คือเก่า
เขียนกลับให้เลย
นั่นล่ะ ฝันเห็นเรือนเพิ่นนี่ล่ะว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนงามงามคิดว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะ
ฝันแต่มื้อใดนี่แม่
จักมื้อแล้วล่ะ3-4มื้อแล้วล่ะ อาโจ้เลาเลยว่าอย่าปากไปปากมาเด้อ
บ่ได้เอาเลขเสียงบ่จ้ะ
ลองอักเบิ่งพะนะว่า
ว่าบ่ได้เสียงเลขบ่
บ่คันได้บ่คันได้คันเสี่ยงนี่คือจั่งอั่น สิ โทรซื้อนำเขาโลดสิก็สิ
อืมจ้ะ
ฝันโลดนะ
อันเจ้าของบ้านเพิ่นได้เลขบ่ ฝันเกี่ยวเพิ่นเพิ่นได้เลขบ่
เลาได้ 14
เจ้าของไปถามเพิ่นแล้ว
อ๋อ
แม่น
ฝันว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่
เออ
ความหมายหนูนั่นบางทีฝันเฮาฝันว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่เพิ่นอาจจะได้เลขเพิ่นอาจจะซื้อเลขถูกแต่ว่าแม่ไปถามแล้วเพิ่นได้14
แม่น เพิ่นฝันนั่นฝันว่ายายเหรียญนั่นทาแป้ง โอกโลกทาแป้งจั่งซี้ล่ะแต่ว่าหั้นทาแป้งเอาเลขนั่นแหม
ค่ะ
บัดนี้เลขเลยขึ้นหน้ายายเหรียญนั่น14พะนะ
อื ม
เลาว่า
ในฝันเพิ่นแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
หรือว่าความจริงพากันเอาแป้งทาเอาเลข
พากันฝันเลาฝัน
อืม ไปถามเจ้าของบ้านแล้วเจ้าของบ้านได้ 14เลขบ้านบัดเป็น1เป็น04
เออ แม่น 04
04หมู่7
นั่นล่ะ
นะผีบอกคนผีบอกคนคนบอกขึ้นเนาะบ่
เจ้าของบ้านได้ 14 เอ้าก็แต้มเดียว
แม่นแม่น
แน่เด้นะ
แต่ว่าอั่นยายเหรียญทาแป้งมาเลยว่าเอ้ามาทาแป้งมันมีหมองออกลอกอยู่แท้มานี่กันน่ะโพะหลายหลายกันน่ะเพิ่นเลยเอาแป้งมาโพะหน้ายายเหรียญ
อื ม
บัดนี้เลข14ขึ้นอยู่หน้ายายเหรียญมองกล้องอยู่พะนะเลาว่า <laughs> เลาสอนให้ฟังเมื่อคืนนี้
อื มโอ้ในฝัน
<laughs> แม่น
สรุปว่าเพิ่นได้14
ก็เลยว่าเอ้า แม่นเพิ่นเลยได้14แต่ว่าแม่หั้นได้04บ้านเลขที่ยายนั่นล่ะ
บ้านเลขที่เรา
แม่น
มีส่ำนี้
ส่ำนั้นล่ะ
โอ้มันก็แต้มเดียวเนาะอิหยัง
แต่ว่าเลขของแม่มันมีแต่ศูนย์เดะ
มีแต่0กับ04แม่เพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่บ้านเลขที่04หมู่7 ฝันว่าเพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่
เออ อืม
พอไปถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านได้เลข14
อืม นั่นล่ะ
ทั้ง04กับ 14
บัดทีนี้คันสิออกมา คันสิย่างออกมาบัดนี้คันพี่เขยตายแล้วนั่นล่ะ
จ้า
บัดทีนี้เลาเลยว่า ฝันเห็นพี่เขยนำเดะอยู่เทิงเรือนยายยาย บ้านเลขที่04น่ะ เลาเลยว่าเจ้าสิมาหยังเพิ่นตายแล้วเดะพ่อใหญ่มา
จ้าจ้า
บัดทีนี้เลยว่าเจ้าสิมาหยัง สิมาซื้อยาซองแม่น้าว่าซั้น สิมาซื้อยาซองหยังยามนี้แต่เพิ่นเป็นคนก็ด่าเพิ่นดีดีเพิ่นเป็นพี่อ้ายเดะแต่เพิ่นตายแล้ว
อื ม
รู้จักว่าคนบ่ขายยาซองแล่นมาหาสิแตกหยังด่าเพิ่นแหม
จ้า
เพิ่นเลยว่าบ่ซื้อนำเจ้าก็ได้ไปซื้อนำน้าโจ้ก็ได้ก็ได้ว่า
อื
พ่อใหญ่มา
ม
พ่อใหญ่มานั่นได้บอกเลข307สามตัวเลย อันนี้อักไป
เอ้ยอักไว้ยังไงร่องช่องเว้าเฮี้ยงๆพี่น้องเว้าเลขยังไงคือเว้าคือคนเว้าพื้นคนแต่บัดนี้ ด่าเพิ่นแล้วเพิ่นสิไปเพิ่นบอกเลขอีก
อืม
ฟังดีๆแม่น้องระดาอย่าเพิ่งซูมออกมานี่
อืมค่ะพี่น้อง
พี่น้อง พี่เคยเพิ่นตายแล้วมาถามซื้อยาสูบ
อืม
บ่ขายให้เพิ่นบัดถือไปเพิ่นบอกเลข ตัวใดแม่
307
307 ป้าดแต่หนูเป็นผีหนูบ่บอกได้ด่าคักปานนี้ยัง
307
ด่าแต่เป็นคนก็ด่าเลาดีดีเดะ
บอกเลขอีก
ด่าเลาดีดีเดะ
เพิ่นบอกให้ซื้อเอาบ่แม่
แม่น
ผีบอกเลข307
ผีบอกตัวนั้น
อันนี้เลขผีบอก
อืม
307เพิ่นมาถามซื้อยาสูบ
อืมบัดนี้สอนให้
แม่บ่ขายให้เพิ่นเพิ่นสิกลับเพิ่นบอก
ขนคิงลุก
307หางเดียว
ขึ้นฮอดหัวคักเลยบัดทีนี้
คุณกิ้งลูกเลย
เออ
คนกิ้งลุกคนวะ
เว้าพื้นเพิ่นบัดนี้แม่พี่น้องเอ้า
แม่เว้าเพิ่นแหม ขนคิงลุกบ่แม่นธรรมดาเดะ
สรุปคลิปเอาสรุป
เอ้ย
ในคลิปนี้มันบ่แม่นลาคน
<laughs> บ่แม่นธรรมดาเดะติ
ไม่ใช่ธรรมดามีเลขทั้งเลขผีเลขฝัน เลขคนพร้อมนะคะ แม่เพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่04หมู่7ฝันว่าเพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่
<laughs>
พ่อไปถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้เลข
อืม
14แล้วแม่เพิ่นมาฝันคนละคืนแม่นบ่ค่ะ
คืนเดียวกันเลย
คืนเดียวกันฝันเห็น
เออ
พี่เขยตายแล้วพี่เขยเพิ่นตายแล้วสิมาเลยมาถามซื้อยาสูบยาซองนะคะ
อืม เออซื้อยาซองนำพ่อใหญ่โจ้
เพิ่นบ่ขายให้เพิ่นด่า
<laughs> อืม
พี่เขยเพิ่นจะกลับเพิ่นตายแล้วเพิ่นจะกลับเพิ่นบอกเลข307 หางเดียว
อืม
เพิ่นบอกให้ซื้อหลายๆบ่แม่
บ่ได้ด่าด่าแต่เพิ่นแล้วด่าให้เพิ่นแล้วก็หนีจากเพิ่นมาเลยแหม
บัดห้าเพิ่
แต่เพิ่นเป็นคนอยู่ก็เถียงด่าเพิ่นอยู่
นบอกเลขถูกนี่สิบ่ถามหาเพิ่นติ
ก็สิเอายาซองไปให้เลาอยู่เว้าแล้ว เอายาซองไปให้เลาอยู่
คันด่าเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นได้ยาซองไป
บ่ หนีจากเพิ่นมาเลยด่าเพิ่นแล้วหนีเพิ่นเลยข้อยบ่เอานำเจ้าก็ได้ข้อยไปเอานำยาโจ้ก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยขึ้นไปเทิงเรือนบ้านเลขที่04นี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นย่างขึ้นไปเทิงเรือนละบ้านเลขที่04เลาย่างขึ้นไปเทิงเรือนเพราะว่าพ่อใหญ่โจ้อยู่เทิงหั้นข้อย
แม่เพลิน
แล้วเพิ่นบอกเลขตอนใด
ไปหาน้าโจ้ก็ได้ว่าซั้นเลาเลยขึ้นไป เพิ่นด่าเพิ่นแล้วเพิ่นเลยบอกเพิ่นก็เลยย่างขึ้นไปข้อยก็เลยหนีมา
เพิ่นบอกว่าจังไดแม่
เออเพิ่นก็เลยว่านั่นล่ะพะนะน้าพะนะ304เพิ่นก็ว่าโอ้ย307
307
แม่น เราก็ได้เลขแล้วเราก็เลยย่างมาในฝันเดะ
บัดห้าถือก็สิบ่ได้ซื้อยาซอง
แม่นเว้าแล้วว่าคันคือมันได้ตัวนี้ก็สิ
ทำบุญให้เพิ่นบ่
อั่นเอายาสูบไปถวายอั่น พระอยู่
จ้า
เพราะว่าเว้ากับพระเพิ่นไว้แล้ว <laughs> บัดนี้ลูกชายเลยว่าแม่คือบ่เอายาสูบอั่นใส่บาตรให้หลวงตาแหน่พะนะฮ้วยให้กูถูกซะก่อนแหน่กูสิให้ผู้ละซองละซองดอกก็เลยว่าจั่งซี้นะ
เพิ่นตายอายุเท่าใดนี่พี่เคย
50 ปีเด้อ
ตาย50ปีเอ้า มันถ้าออกอายุเพิ่นนั่นน่ะ
มันก็หลายตัวโพด
พี่น้อง FC ก็สิบ่คอมเมนต์ถามแล้วคนที่ตายเนี่ยพี่เขยอายุเท่าไหร่อายุ50ปี
มันมีแต่ศูนย์ เอ้า อายุ 50 ปี อืมตาย50ปี
เขียนบ่งไหนเนาะบัดนี้เขียนตรงนี้เนาะ
คือเต็มเลยนะ <laughs> เลาตายอายุ50ปี
อายุ50ปี
แม่น
จะได้บ่คอมเมนต์ถามเด้อค่ะ
พ.ศ. เลาพ.ศ.เกิดเลาก็04
มันก็ตรงกันเนาะจ้ะ
อายุ 50ปี
แม่น เพราะว่าถามพี่สาวแล้วนะ
ผีบอกเลขบอก307พี่เขยเพิ่นตายแล้วมาบอกเลข30แต่ว่าอายุเพิ่นตอนเพิ่นตายอายุ50ปีโอ้แสดงว่าอายุบ่หลายตอนนี้เพิ่นตาย
แม่น บ่เลาบ่หลาย
หยังคือด่าแต่เพิ่นแท้
เอาแต่เป็นคนก็ด่าแต่เพิ่นแหมว่าบ่ถูกกันแหม
ด่าเฮ็ดหยังขนาดเพิ่นมาบอกเลขยังด่าเพิ่นอยู่
ด่าเพิ่นดีดีเป็นแต่เป็นคนบ่ด่ากัน
อื้อหือแหมพอสิมาบอกเลขแล้วคนบ่ถือกัน
เพิ่นเฮ็ดหยังผิดใจบ่แม่คือด่าเพิ่น
จักกันเห็นเพิ่นบ่ถูกกันจักเที่ยแหมกับพี่เขยผู้นี้แหม เห็นกันบ่ได้
แล้วเมียเพิ่นเนี่ยเมียเพิ่นไปไส
เมียเพิ่นก็อยู่เรือนนั่นล่ะ เมียเพิ่นก็อยู่เรือน
แสดงว่าเพิ่นตายแต่หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเลาตายแต่หลายปีแล้ว
แต่ตอนอายุ 50เดี๋ยวนี้เพิ่น เท่าใดแล้วบุเนาะ ตายอายุเด้อค่ะ
ตายแต่ จ้าจ้าเด้อโชคดีบ่สุผู้สุคนเด้อ
FC โชคดีนำเด้ อให้ถือเลข3 ตัวตรงๆให้ได้ทำบุญ
จ้าสา
<laughs> จ้า
เด้อค่ะ
ธุ
ให้มันพ้อนำหมู่จักเที่ย